และพูดถึงเรื่องฮั้วเลือกสว วันนี้ DSI แล้วก็อัยการฮะวันนี้ร่วมกันประชุม หารือแนวทางการแบ่งประเด็นการสอบสวนคดีฟอกเงินนะจากเรื่องกรณีฮั้วเลือกสวที่เป็นคดีพิเศษฐานความผิดฟอกเงิน
ค่ะ
นะก็มีการประชุมกันวันนี้ครับนะแล้วก็ยืนยันว่ามีพยานกลับใจนะ
อืม
แฉ เห็นเหตุการณ์แต่ต้น แล้วเตรียมส่งหมายเรียกพยานกว่า1,000 ปาก เข้ามาให้ปากคำแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ด้วย จะเร่งดำเนินคดีให้เสร็จภายในกรอบเวลา3 เดือน นะ ซึ่งจะทันห้วงเวลาที่กกต.เพิกถอนสวได้ด้วย
อืม
อันนี้คือข้อมูลใหม่ล่าสุด อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ วันนี้เปิดเผยว่ามีทางอัยการมาร่วมประชุมนะเป็นการประชุมพนักงานสอบสวนร่วมกับอัยการครั้งแรก
ค่ะ
นะกำหนดแนวทางการสอบสวนนะเดี๋ยวเราไปฟังอธิบดี DSI ฮะให้สัมภาษณ์
วันนี้ก็เป็นการประชุมคณะพนักงานสอบสวนร่วมกับพนักงานอัยการครั้งแรกนะครับ หลังจากที่คณะกรรมการคดีพิเศษได้มีมติให้รับกรณีฟอกเงินเป็นคดีพิเศษอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับ วันนี้เป็นการประชุมร่วมกับพนักงานอัยการ ซึ่งท่านอัยการสูงสุดได้ มอบหมาย พนักงานอัยการจากสำนักงานสอบสวน ทั้งหมด5ท่านนะครับมาร่วม สอบสวนในคดีพิเศษในเรื่องนี้ วันนี้ก็เป็นการประชุมกำหนด แนวทางการสอบสวน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการสรุป ข้อเท็จจริงและหลักฐานที่ได้จากการสืบสวน เพื่อที่จะให้คณะพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการได้รู้ได้ทราบรายละเอียดของข้อเท็จจริงพฤติการที่มีการกล่าวหาให้ทราบเท่าๆกันนะครับเพื่อที่จะให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการรวบรวมหลักฐานนะครับ คือเรื่องนี้เป็นไปตามข้อบังคับว่าด้วยการสอบสวนร่วมอยู่แล้วนะครับเรามีข้อบังคับว่าในการที่จะบันทึกปากคำพยานเนี่ยจะต้องมีการร่วมกันกี่ฝ่ายอย่างไร แล้วก็มีข้อยกเว้นกรณีที่เป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเป็นเรื่องที่ไม่สลักสำคัญอะไรก็สามารถมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็ไปสอบฝ่ายเดียวได้แต่ว่าก็ต้องมาสรุปเรื่องให้ ในประเด็นมาให้ ท่านได้ทราบในภายหลัง
ตอนนี้กรอบเป็นยังไงคะที่วางแนวทางกันไว้บ้างในประเด็นที่จะวางยังไงบ้าง
ก็ในประเด็นก็เป็นการ รวบรวมหลักฐานในเรื่องฟอกเงินนะครับเป็นหลักส่วนในรายละเอียดคงไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
เอาที่บอกได้แต่เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะว่ายังไงบ้าง
ก็คงจะเป็นการรวบรวม ดูตัวละครว่าใครที่มีส่วนในการรับโอนเงินในเรื่องนี้บ้างนะครับ แล้วคงจะต้องตรวจสอบ statement ดู ทั้งบุคคลเอกสารรวบรวมหลักฐานทุกชนิดนะครับ
เนี่ยสาระสำคัญฮะต้องตรวจสอบเอกสารรายการเดินบัญชีหรือ statement เส้นทางการเงินร่วมด้วยเพราะว่านี่คือคดีฟอกเงินไง
ค่ะ
แล้วมีพยานที่ต้องสอบปากคำจำนวนมาก นะแล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินการให้รวดเร็ว นะอาจจะทันกำหนด3 เดือน ที่กกต.มีอำนาจเพิกถอนสวได้ นะอันนี้คือการทำงานหลังจากนี้
ค่ะ
นะก็ลุ้นกัน
ค่ะ
รวมไปถึงที่สวไปยื่นปปชนะทีนี้นะ
อ
อันนั้นก็เอาผิดท่านอธิบดีแล้วก็รัฐมนตรียุติธรรมด้วย
ืม ใช่ค่ะ
นะโอ้โหคู่ขนานกันไป นะจะเป็นโมเดลไหนระหว่างสามนาห้าห่วงกับ ทาริสโมเดล
ค่ะ
นะวัดกันด้วยข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ค่ะ